สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เพื่อนเพื่อนชาวยูทูบ นี่มากระตุ้นยางเลยเนาะพี่น้องเนาะ มากระตุ้นยางวันแรกแล้ว กระตุ้นยางวันแรกยอดดำ ตุ้นยางวันแรกยอดดำเด้อบ่ทันได้ออกบ่ทันได้หูจักละ นี่ยังไม่ออกเลย ต้นนี้จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่งกระตุ้นมีดแรก มือหนึ่งจะเอาจากสามมีดเลยเนาะพี่น้องมันจังออกเร็ว ยอดดำของเราเด้อยอดดำที่ เราเคยให้พี่น้องเบิ่ง มาปีนี้ต้นใหญ่อยู่ดอก เดี๋ยวมาต้นที่สอง ต้องเอารุนแรงเพราะว่า เพิ่งเปิดมีดแรก ต้นต่อไป กระตุ้น ต่อมาเลยนี่คือยอดดำ ยอดดำ นี่คือยอดดำเนาะเดี๋ยวเขาสิกระตุ้นมือละสองสามมีด วันละสอง ให้มันออกเร็วๆ ไปพี่น้องไป มาเลยพี่น้อง มาดูด้วยกันเลย ว่าสิออกคือปีก่อนบ่หรือปีคือเก่า ยอดดำเพิ่นนี่แหละ เพิ่งเปิดนะ เอามือละสองมีดเลือดมันยังสิได้ไงไว มันใช้ลุยเกิดอีก มาปีนี้แหละตกลงมาปีนี้แหละเท่าเลยเด้อ ทานที่โคที่โคงก็บ่ได้ย่างกับนาตั้มอีกบาด ย่างหนาตั้มแล้ว วันแรก
โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนจนมันก็เป็นแนวนี้แหละ
ไม่ได้อยู่แถวเนาะคนจน
ไม่ได้เฒ่าก็ไปย่อมเฒ่าเด้อ
คนจนไม่ได้อยู่เท่า
โอ้มาใส่เรา
สองโกได้ตัวนี้มันคือด้วย มันเสียบกว้างๆออกแค่ไหน ตัวนี้เป็นสองหาหนึ่งหรือยังไงเนี่ย
ร้อยตัวนี้ ร้อย ร้อยตัวนี้
พวกเลยใบใหญ่เลย นะต้นต่อไป โอ้หมดแดงหลาย ลำบากจังหน่อยเพราะว่าเขาเปิดหน้าแรก เขาเปิดหน้าเขาเปิดที่แรกเนาะ ทางแก้ลวดทาง นั่นกระปูแหละ พิธีพิทันหลายต้นแรก ฝนมาแล้วบ่ คู่ค้าจังหน่อย ได้ยับลวด ร้อย หยัดไว้ไว้เด้อ ต้นต่อมาเลย อันนี้เป็น หกร้อยเนาะพี่น้อง หกร้อยเด้อต้นนี้ว่าแม่นยอดดำแต่ว่ามันก็สิกระตุ้นห้าวเดียวเลยเนาะเพราะว่า เข้ามามือแรก แต่หกร้อยนี่สิกรีดง่ายกว่ายอดดำจักหน่อย ต้นเพิ่นนิ่ม ระวังแมงป่อง เอาพี่น้องไป ฝนกำลังมาหึมหึม เอามาเลยพี่น้องเอ้ยรีบเร่งฝน หึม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  เยี่ยนห้ำเพราะว่า เพิ่งเปิด ลูกค้าจักหน่อยเลย เพราะว่าตอนเฮาปิดนะเฮาก็สิ คลายลวดเพิ่นไว้นะ คลายลวดไว้แล้วก็ ยามนี้มาก็สลุกสุกละหึก ติดตามตอนมันออกเนาะ ถูกแล้วฝนเอ้ย เทลงมาเลย ยาซะก่อนบอกยันฝนบอก มืดฝนพี่น้องโอ้ย มืดฝนก็ไต่เขียดสิ
พักซะก่อนพักซะก่อน
พักซะก่อนเนาะ
มันมาแล้ว
เดี๋ยวพักอยู่
บ่แล้วอยู่บ่แล้วอยู่พักซะก่อน
ยังดีเด้ออันบ่แม่นยอได้หยอดน้ำกรดเสือโอ้ยแลนแหละ อันนี้ยังถือว่าเพิ่นบ่ออกอยู่เพิ่งเปิดเนาะ เพราะว่า
พักซะก่อนพี่น้อง
ถือหน้าฝน
หาลี่ซะก่อน
พักซะก่อน
ลี่ฝนซะก่อน
ฟ้าห้อง ฟ้าร้องแล้ว
มันมีหยังดอก
มันได้หยังดอก นี่ หนึ่งมีด หนึ่งมีดกระตุ้น จักมีดน้อยจังสิได้เนาะ